สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของบุญรอดดั้มTeamนะครับ เห็นคันเล็กๆส้มๆอย่างนี้เป็นใครไม่ได้นอกจาก เจ้าส้มเช้งขับโดยหัวหน้าจร๊ยจอมโหดมันฮาของเรา อ้าววันนี้มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะ โอ้ชักลองให้เขาแต่บ่อนี้ยังไม่แต่ง บ่อนี้ก็แต่งด้านข้างด้านนี้แต่งแล้ว โอ้ ทำหลายจุดเหลือเกิน อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปหาหัวหน้าดีกว่า ทำไมเคลียร์ลิ่งคลองเลยมีอะไรมีหนูไง อ่ะพยายามจะเดินให้ใกล้ที่สุด อ๋อมกลัวมาลอก คลองหรือเปล่า นี่มาลอกคลองตรงนี้ฮะ ดูก่อน กำลังปรับเคลียร์คูคันนี้ออกครับ เผื่อมีหนูนี่มีหมาด้วยมีคนด้วยนะ คอยไล่จับหนู ตรงนี้ก็ยังมีบริเวณน้ำขังอยู่นะ ขังอยู่ครับ อ้าวเจอไม้แคะบุงกีไปในตัวครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า งานนี้จะได้หนูหรือเปล่า หนูจะอยู่ตามคันนี่แหละคันคลองนี่แหละ กำลังแหวกดูฮะ โอ้กดดูแข็งแข็ง ไม่มีปัญหาแข็ง ได้สักตัวยัง ยังเลย โอ้นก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  โอ้นกไก่นา เมื่อกี้นกบินไปฮะ ใช่ไก่นาไหม นกไก่นาเมื่อกี้บินไปครับโอ้โห นี่ ลอกคลองแต่นู่นมานะ ตอนนี้ก็จะมาเคลียร์นี่ก่อนเคลียร์คูสะลงครับขยายกว้าง เปรียบเสมือนหาหนูไปในตัวเมื่อกี้โหเสียดายนกไก่นาบินหนีไปได้ โอ้โห อ่ะขยับมาเรื่อยครับขยับมาเรื่อย ถ้าเจอหนูนี่นะ โดนไม้เคาะแค่นิดเดียวก็เดสมอรี่แล้วหนู ขยับมาเรื่อยครับ นี่แหละ เอาคัน คูคันคลองนี่ออกครับแล้วก็ดึง slope ใหม่แล้วเอาดิน ที่โคลนขึ้นมาปั้นคูแทนครับลอกให้มันมีความลึกลงระบายน้ำได้ฮะ ตอนนี้เอาดินคันคูนี่ออกก่อนนะแล้วก็ดึง slope แบบนู้นแหละครับแบบตัวที่ผ่านมา แบบตัวนู้นแหละนู่นเห็นไหม ทำเสร็จแล้วจะเป็นแบบนู้นครับแต่ตอนนี้ clearing ก่อน clearing ก่อน แล้วก็ค่อยเดิน ลอกคลองมาเรื่อยฮะ วันนี้ไม่เหงาวันนี้ไม่เหงา มีเพื่อน หลายคนอยู่อยู่นู่นก็3อยู่นี่ก็2เมื่อวานนี้อยู่คนเดียวเลยหัวหน้าวันนี้มีพรรคพวกมาหาหนู ไม่ได้มาหา <laughs> ใช่ไม่ได้มาหาหัวหน้าโจ้ให้ไหนจะมาหาหนู จะมีไหม มีสักตัวไหม ลอกนู่นได้ปลาหรือเปล่าก็ไม่รู้น่าจะได้นะเห็นมีคุสีขาวๆตั้งอยู่มีกระแป๋งอยู่ สงสัยจะได้ปลาอยู่หรอกตอนที่ลอก คลองนี่เคลียร์ลิงก่อนนะครับ อีกสักหน่อยก็จะลอกคลองดึงขึ้นมาหาปลา โอ้โห ชีวิตนี้หาแต่ปลาไง <laughs> ชอบ งานแบบนี้หัวหน้าชอบหัวหน้าโจเราชอบฮะ มีไหม มีการขูดข้างล่างมาดูอีกนะ โอ้โหเห็นรูตรงนั้นมั้ง อย่าไปล้วงลงลึกนะ เดี๋ยวหน้าดินพังขึ้นมาจะยุบลงนะแม็คโครนะ นี่ เอาทุกตารางนิ้วนี่ชี้แล้วชี้แล้วตรงนี้ตรงนี้ ไอ้ลบลบ <laughs> โอ้โห รูมันอยู่ตรงนู้นเขาชี้อยู่ เห็นรูหนูอยู่แต่ไม่เห็นหนู นี่เกียร์ ไอเห็นกันไปเลยว่าจะเจอไม่เจอ ไม่มีครับอ่ะโอ้โหโอ้โห ลงกดลงไปอยู่ประมาณเมตรกว่านู่นทำอะไรอะไล่ปลาหรือเปล่า ปลุกปลาให้ตื่นหรือเปล่าน่ะ <laughs> อ่ะเคลียร์มาแค่นี้พอครับ เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ลิงต่อตอนนี้กลับเดินไปชักคลองอีกแล้ว ตอนเดินไปนี่มีการ ปลูกปลาด้วยนะนู่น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  ไอ้ตรงไหนหญ้ารกๆได้ชอบนู่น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 ล้วงแล้วล้วงแล้ว ล้วงขึ้นมาแล้วอ้าว มีไหม มีปลาไหมน่ะ เอ้า โอ้ปลามีจริงๆด้วยอ่ะโอ้โห หนูอ่ะ งู เอ๊ะดูดิได้ปลาอะไรอะ ปลาหมอโอ้ตัวใหญ่เหมือนกัน ทำอะไรล่ะ จะพลิกนี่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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ตักมาให้เลยตักมาให้เลย ไหน โอ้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 งูงูงู โอ้ โอ้ อ้าว โอ้ ได้แล้ว โอ้อาหารชั้นเด็ดยังไงอ่ะงูปลาเลย โอ้ นี่ เอาหมดทุกอย่าง เอาล้วงใหม่ล้วงใหม่ <laughs> งานนี้สนุกอะเอา ตัวใหญ่โอ้โห ได้ตัวแล้วนี่นี่นี่ โอ้ โอ้โอ้โอ้ นู่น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 งูปลาครับงูปลาเขาเรียกว่างูปลา นี่ เขารับประทานได้แล้ว โอ้ สองตัวแล้ว โอ้ยงานนี้สนุกเลย ปะโท ได้สองตัวแล้วเอาล้วงใหม่ นู่นแหละเอาตรงนู้นแหละ ดูชูได้ชูเลยแน่แน่แน่ อาหารชั้นยอดของผม <laughs> มีอีกไหม
มันจะไข่แล้วเนี่ยไข่
โอ้กำลังคายด้วย นี่ ก็บอกกำลังคายกำลังคายเอาเดินไปใหม่หาใหม่ โอ้โห วันนี้ เอาพุ่มนู้นอีกเอาอีกพุ่มหนึ่งเอา ล้วงมาแล้วครับนี่แหละ เป็นอะไรที่หัวหน้าจร๊ยชอบที่สุด ในการเอาแม็คโครหาปลาเนี่ยฮะ ได้ปลาหมอตัวหนึ่งได้งูไปสองตัวแล้ว เอ๊ะอันนี้ได้อีกเนี่ย โอ้ โหได้หลายตัวเหมือนกันงูเล็กงูน้อยก็เอาหมด โอ้โหนี่ โอ้ เอา นี่กระโดดโดดโดดเด้งอีกแล้ว เข้าท่าเลย ไม่ต้องซื้อแหต่อไปนี้ซื้อแมคโครมาหาปลาดีกว่า ไม่ต้องซื้อแหให้มาหว่านให้มันนั่นเอาแมคโครนี่แหละ <laughs> โอ้ งูปลาครับงูปลา อ่ะยกมาอีกแล้วครับยกมาอีกแล้ว โอ้โห ได้หลายตัวซะเหลือเกิน นี่พนักงาน คงจะได้อีกเยอะแล้วครับเพราะว่า หัวหน้าจร๊ยเราจะลอกตั้งแต่ตรงนู้นนะครับต่อมาฮะต่อมาตรงที่ว่า เคลียร์ลิงนะครับ ลอกมาเรื่อยๆเรื่อยๆวนโค้งนี่ไปฮะ ก็จะไปจบอยู่ตรงทุ่งไม้นี่แหละ งานลอกคลองวันนี้ของหัวหน้าจร๊ย คงจะได้ปลาอีกหลายตัวแหละ อ่ะ ก็ได้เห็นแล้ว เห็นหัวหน้าแล้วหน้าจร๊ยหาปลาแล้วครับ นี่เป็นอะไรที่ชอบเอาดูขอนี้ดิจะมีอีกไหม มีอีกไหม นี่ ยกขอนใหญ่ๆนี่เลย เอาไปทำอะไรล่ะ อ่ะลบ เอาลงกลับคืน <laughs> ดีไม่โยนตรงต่อหน้าคนไม่งั้นละ น้ำกระเด็นเปื้อนกันกระจายแน่โอ้ย อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้หัวหน้าจร๊ยหาปลาต่อไปเรื่อยๆขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับสำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ